ทุกวันนี้เราก็รู้จัก อี วี กันหลายสัญชาติไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น อเมริกา เกาหลีใต้ และล่าสุดฝั่งยุโรปที่นอกจากจะมีเยอรมันแล้ว ยังมีฝั่งฝรั่งเศสในชื่อว่า Renault ไฟว์ E-Tech ซึ่งจะเป็นการนำชื่อเก่ามาปลุกชีพและใส่ขุมพลัง อี วี เข้าไป มาดูกันว่าตัวรถนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง พอเปิดดีไซน์มาปุ๊บ สังเกตได้เลยว่าความแนวนั้นลอยมาแต่ไกลเลย ทั้งไฟ Daytime Running Light และไฟหรี่ที่จะมาเป็นแบบคล้ายๆกับสัญลักษณ์โฟกัสของกล้อง ซึ่งจะมีทั้งตัวโคมไฟเองกับบริเวณกันชนหน้า ที่จะทำดีไซน์ให้ดูเรียบง่าย แต่มีความแนวตรงที่ว่าช่องอะไรต่างๆนั้นจะมาในแบบทรงเหลี่ยม ส่วนโลโก้เรโนนั้นก็จะมาเป็นแบบโลโก้ยุคใหม่เลย พร้อมกับฝากระโปรงหน้าที่จะมีโลโก้เลขห้าบริเวณฝั่งผู้โดยสารอีกด้วย ซึ่งถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าแถบสามสีบริเวณไฟหน้านั้นก็จะมาเป็นแบบธงชาติฝรั่งเศสเลย เพื่อเป็นการบอกว่ารถคันนี้สัญชาติฝรั่งเศสเต็มพิกัด สำหรับด้านข้างนั้นแน่นอนว่าบนหลังคาก็จะมีการตกแต่งด้วยสีดำเช่นเดียวกับกระจกมองข้างแถมมีการแซมสีแดงเพื่อความแสบอีกด้วยสำหรับมือเปิดประตูนั้นคู่หน้าจะยังคงเป็นแบบมือดึงอยู่ แต่บริเวณด้านหลังนั้นก็จะมาเป็นแบบเปิดผ่านแนวกระจก ซึ่งจะเหมือนกับ Honda เอช อาร์ วี ในปัจจุบัน ส่วนประตูหน้าก็จะมีการตกแต่งที่ดูแปลกตามากขึ้น เสริมด้วยโป่งล้อและชายล่างสีดำตามสไตล์ Crossover ส่วนล้ออัลลอยแม้จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว แต่ถ้าเทียบกับไซส์รถแล้วถือว่าใหญ่พอดูเลย ส่วนล้ออีกลายหนึ่งแม้ว่าจะมีขนาด สิบแปด นิ้วเท่ากัน แต่ตัวก้านนั้นจะมาเป็นแบบ สิบ ก้าน คล้ายกับพิซซ่าเลยนะครับ สำหรับด้านท้ายนั้นจะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ทรงแนวตั้ง โดยจะมีแถบสีดำเชื่อม พร้อมกับคำว่า Renault ส่วนตัว ห้า นั้นก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูแปลกอีกแล้ว ส่วนกระจกหลังนั้นก็จะให้ที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้พร้อม และกันชนหลังนั้นก็จะมีการปรับดีไซน์ให้น่ามองยิ่งขึ้น แต่ทีนี้สปอยเลอร์หลังนั้นก็จะมีการตกแต่งสีแดงที่ต่อเนื่องจากบนหลังคา แล้วถามว่าแล้วหลังคาจะมีอะไรโดดเด่นบ้าง แน่นอนนะครับว่าบนหลังคานั้นก็จะมีการทำลวดลายสีแดงเต็มพิกัด และโลโก้ ห้า ก็จะตามมาอีกครั้งหนึ่ง เรียกได้เลยว่าอะไรก็ตามที่เป็นเลข ห้า นั้นมันช่างเตะตาเลยจริงๆ เนื่องจากเป็นรถ B segment ทำให้ความยาวนั้นจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร และฐานล้อยาว สองพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ขนาดนั้นถ้าว่ากันง่ายๆ อารมณ์ประมาณ บี วาย ดี Dolphin เลย สีตัวรถนั้นจะประเดิมด้วย ห้า สีสุดจี๊ด เริ่มกันที่สีเหลือง Pop Yellow สีเขียว Pop Green รวมถึงสีขาว Pearl White สีดำ Starry Black และสีน้ำเงิน Midnight Blue ภายในห้องโดยสารนั้นถ้าจะให้แนวมันก็แนวให้สุดจริงๆ ทั้งการตกแต่งที่ขึ้นอยู่กับสีตามตัวรถ พร้อมกับคำว่า Renault ไฟที่ตามมาอยู่ทุกที่ ช่องแอร์นั้นก็จะเหมือนกับช่องโฟกัสของกล้องเหมือนกับไฟหน้าเลย และก็จะมีวัสดุบุนุ่มบริเวณแผงแดชบอร์ดอีกด้วย เริ่มกันที่ชุดเครื่องเสียงกันก่อนเลย ซึ่งจะมีจอขนาด สิบ นิ้ว เช่นเดียวกับมาตรวัดที่จะมีขนาดเดียวกัน โดยจะมีปุ่มสตาร์ทคั่นอยู่ พร้อมกับกรอบช่องแอร์ที่จะมาเป็นแบบลายโฟกัสกล้องเป๊ะ โดยจะสามารถควบคุมแอร์ได้ทั้งจอส่วนล่าง และบริเวณปุ่มกด ส่วนด้านล่างนั้นก็จะเป็นที่อยู่ของที่ชาร์จโทรศัพท์ทั้งแบบเสียบสาย และแบบไร้สายแทน เสริมอีกอย่างหนึ่งชุดเครื่องเสียงนั้นไม่ใช่แค่รองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto แต่จะรองรับ Google เต็มรูปแบบเหมือนกับ Honda ซึ่งจะประกอบไปด้วยการโหลดแอปผ่าน Google Play การสั่งงานด้วยเสียง Google Assistant และนำทางผ่าน Google Maps แน่นอนว่าโซนคนขับนั้นก็จะมีก้านเยอะเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าบริเวณฝั่งซ้าย ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติฝั่งขวา ด้านบนก็จะเป็นคันเกียร์ที่สามารถปรับลายได้ตามใจชอบ ส่วนด้านล่างนั้นก็จะมาพร้อมกับก้าน Cruise Control เรียกได้เลยว่าความซับซ้อนนั้นให้มาจัดเต็มจริงๆ ปุ่มบนพวงมาลัยนั้นจะแยกเป็นดังนี้ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ ฝั่งขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับจอแสดงผลการขับขี่ และชุดเครื่องเสียงบางส่วน ส่วนตัวเครื่องเสียงจริงๆนั้นก็จะมีการปรับบริเวณส่วนล่าง ส่วนกลางนั้นก็จะมาเป็นแบบที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ และคันเกียร์ก็จะอยู่ด้านบนสุด สามารถปรับลายได้หลากหลายขึ้น สำหรับคอนโซลกลางนั้น ถ้าไม่มีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่มออโต้โฮก็ถือว่ามีแค่ช่องเก็บของกับช่องชาร์จโทรศัพท์ไร้สายเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องด้านบนสำหรับเก็บเหรียญ ช่องด้านหน้าสำหรับชาร์จโทรศัพท์ ช่องกลางนั้นก็จะมาพร้อมกับช่องเก็บเหรียญอีกจุดหนึ่ง และก็อีกช่องหนึ่งนั้นก็จะเป็นช่องเก็บของที่สามารถเปลี่ยนหน้ากากได้หลากหลาย และก็จะมีช่องเก็บของบริเวณกล่องคอนโซลกลางอีกด้วย ส่วนบนหลังคาก็จะมาพร้อมกับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ และไฟอ่านแผนที่ แอล อี ดี มาให้ตามสูตร สำหรับเบาะนั่งนั้นจะมาในทรงเหลี่ยม และฝั่งคนขับกับผู้โดยสารนั้น สามารถปรับได้ถึง หก ทิศทาง แถมด้านหลังไฟฟ้าอีก สอง ทิศทาง วัสดุตัวเบาะนั้นจะมาเป็นแบบผ้ารีไซเคิล ซึ่งแน่นอนว่าจะให้เฉพาะในรุ่น Techno and Science เสริมด้วยฮีเตอร์สำหรับอุ่นความร้อนมาให้อีกด้วย ขณะเดียวกันเบาะหลังนั้นก็จะมีพนักพิงศีรษะครบ สาม ตำแหน่ง สามารถแยกพับได้ในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ และที่พักแขนนั้นไม่แน่ใจว่าจะตัดออก หรือว่าจะมาเป็นแบบเบาะแถวกลางนั้น อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ มือจับบนหลังคานั้นเหมือนจะถูกเอาออกไปแล้ว ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ เอ ดี เอ เอส นั้นจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันสอง ซึ่งแน่นอนว่ามาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันทำงานทุกย่านความเร็ว ระบบเตือนการชนด้านหน้าหลังพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยให้รถอยู่ในเลน พร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับด้านข้างและขณะถอยหลัง และกล้องมองภาพรอบทิศทาง ส่วนขุมพลังจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อหน้าทั้งหมด ส่วนรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเดี๋ยวจะมาว่ากันในภายหลัง โดยแบตเตอรี่นั้นจะมีทั้งความจุ สี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุด สามร้อย กิโลเมตร โดยจะแบ่งเป็น สอง ความแรงก็คือ แรงน้อยอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยสิบห้า นิวตันเมตร กับแรงมากอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ส่วนรุ่นขยายความจุแบตเตอรี่เป็น ห้าสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง อัพกำลังเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสุดตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ถึง สี่ร้อย กิโลเมตร รองรับการชาร์จ เอ ซี อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และ ดี ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ และยังสามารถต่อไฟออกจากนอกรถได้ หรือที่เรียกกันว่า วี ทู แอล นั่นเอง สำหรับพื้นฐานตัวรถนั้นจะมาเป็นแบบ ซี เอ็ม เอฟ บี Platform แบบเดียวกับ Renault Clio และ Renault Captur รวมถึง Nissan Micra หรือ March EV ที่กำลังจะออกในเร็วๆนี้ ทั้งนี้ช่วงล่างด้านหน้าจะมาเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังจะมาเป็นแบบอิสระ Multi-Link ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการปรับจูนให้ขับดีขึ้น พร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้า และดิสเบรกสี่ล้ออีกต่างหาก สำหรับ Renault 5 E-Tech นั้นจะเริ่มทำตลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ ในเยอรมัน และฝรั่งเศสก่อน ส่วนในอังกฤษนั้นจะเริ่มขายในปี สองพันยี่สิบห้า รวมถึงประเทศอื่นๆที่จะตามมาในภายหลัง ส่วนประเทศไทย แม้ว่าโอกาสทำตลาดนั้นแทบจะเป็นศูนย์ แต่โอกาสที่ Nissan Micra หรือ March EV จะเกิดนั้นยังพอมีอยู่บ้างเล็กน้อย แต่จะเป็นอย่างไรนั้น โอกาสหน้ามาคุยกันต่อครับ